สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับซุปเปอร์ทุกคนบัดนี้เฮาสิมาทำการ
ผงนัวบ่
ป่นปลาทูข้าวเฮาก็อุ่นแล้วเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งอีกงาน
น้ำปลา ปรุงหม้อนั่นลงมาตั้งพริก ว้าย
ลวกผักบ่
ลวกลวกอันนี้ให้แน่ปาดปาดซอยซอยซอยแล้วก็ลวก
ลวกแค่หมอนเลย
ปาดฝานลงเลยบางๆ
โอเค
อยากกินส้มตำว่ะ
นี่ไงโกตำส้ม
เดี๋ยวรอให้ปลาทูมันเย็นจักหน่อยกันฮอตเถอะพักออกก็ได้
อันนี้เห็นใส่มาสิมามือนี่คือบ่เห็น
ผู้ใด
อีแอด
มาอย่าง
ว่ามืออื่นเด้อสิไปหาล้างใส่
อ๋อ ตื่นไป
ตื่นเลยยังตื่นเช้าอยู่ บ่คือลูก ลูกก็ตื่นเช้าอยู่
แกะปูพี่น้องแกะปูแกะปูโอ้แกะปลา ปลาทู นี่นะ
แกะปูทา
ก็เลยพี่กระด้ามหัก
อุ้ยในห้องมีแต่ว่าสองอัน
คือบอกเอามาล่ะล
เอากันูเออเดี๋ยวจะเอามาให้กับแรง
ก เอาเผ็ดบ่เผ็ด ใส่หน่อยๆก็ไปคือ นั่งตองอูบ่ได้เด้
อืม
รอเขาใส่บักหลายหนึ่ง
กินกับอะไร ค้างยังใส่
เจ็บก้นปูนั่นเสียดายว่าสัน
อ๋อ
อะไร
ไม่นึกว่าเป็นผัก งูเงี้ยวแต่แท้จริงเป็นขามัน
อ๋อ เอาเกลือใส่บ่ล่ะลูก
นะคะ เรือหยอกน้อยเรือปลาต้ม เนี่ย
อันอุบลอยู่อยู่อำนาจตินบ่
จ้า
อำนาจฝากเรื่องไปบ่ไกลเด้เนาะ
บัวกับไก่แล้วเนาะ
เรื่องนกท่า อำนาจอยู่บ้านนี่หยัง
สร้างถอนอก
รู้จักบ้านเมืองเก่าบ่
บ้านเมืองเก่า
อืม
อำเภอไหนบ้าน
หัวตะพาน
บ้านเมืองเก่า หนูก็อยู่หัวตะพานบ้านเมืองเก่า อยู่ส่วนไหนเนาะบ้าน
ซื้อบ้านได้เนี่ยบ้านเมืองเก่า
อืม มีซีรีได้บ้านนี่
เป็นคนอำนาจแท้บอ
คนอำนาจแท้จ้า
คือพูดจากบ้านเมืองเก่า
ก็หูเลยเนาะ
อำเภอหัวตะพาน
ตำบลหยังบ้านนี่
ตำบลบ้านเมืองเก่า
มันบ่มีดอกอำเภอหัวตะพานบ่มีตำบลบ้านเมืองเก่า
<laughs> เอ้าแม่นบ่แม่เข้าใจผิดติ
แม่น
บ้านหยังตำบลหยังน้อบ้านเนาะ มาจมป่าเบิ่งเรื่อยในเด้อคันห้านแม่พระไหนมา อย่ามันตายกันห้าตายเอาเข่าซองฟิตไว้
ปลาหยัง
ปลานิ้นใหญ่
โอเค เขาสิมาปวนติหรือมาทำอะไร
จะกินอะไรล่ะ
ได้หมดค่ะ
มันโลละหกสิบห้าบาทเขามาขายแม่บ้านวันถ้าคนขายก็รอก็เลยซื้อไว้
โอ้ ไม่ได้ซื้อปลาดอกว่าเนี่ยไม่กินหน้าพ่อข้า
โดย
หมายเมียก็โอ้ยเว้ย คือว่าออกสอบว่าพอดอกแม่ มันบ่มีที่ดอก เมียงเก่า
เคยเป็นล่ำอยู่แหม
ไปล้ำก่อน ไปล้ำคอเข่าหรือหรือว่าไปล้ำก็มาลำไง
ล่ำหมอล่ำใหญ่นี่แหล้ว
บ่เป็นคนละอำเภอคุณบอก ว่าเป็นสุขพวกมาสุดในเมืองนี่
จาก
แต่อันหัวตาพานนั่นเอามาล้ำไงกับมิตรบันหัวตาพานต้นตัวแบบภาษีน่ะ
พอเพิ่นตองอูกันนะว่ะ <coughs> คันบ่คันบ่ซื้อหยังมานี่นางบ่อยากมาดอก นางคร้านเฮ็ดที่นางมานี่นางมาถ่ายคลิป
อืม
มาเฮ็ดคลิปเฮา
อาชีพเพิ่นเผาพื้นเขา เออ
เอารูปโทรศัพท์เครื่องนั้นคือข้อความเข้าไปมันเบิ่งแม่เบิ่งกันน่ะ บ่เป็นลูกชายโทรหาล่ะติเป็นลิงๆ
เออ เอ ไอ เอส
นั่นเห็นบ่ ข้อความข้างบนเนี่ย เบอร์ผู้ใดวะ เก้าเก้าสองสามนี่
อืม
เอาแข็งให้เอาแล้วค่ะ
เออในได้ก็มีเพราะมันเด็กคุย
คุยได้ข้าวเจ้า แม่บ่ได้อุ่นข้าวเหนียว
บอกว่าก็ยังจะ เอาเลยละเอา เขียนก็ได้ น้ำพริกปลาทู
แม่จะเฝ้าไปเฝ้ามา
อืม
บ่ไกลดอก เขาจะมาผัดมีกินตำบักหุ่งเนาะ
เรียนช่วงบ่ายคุณแล้ว ส่วนนี้แหละมาพอ
อยากไปสอนแหม
ไปเสิร์ฟใส่อี
สอนมันป่องแป้งแหม
เอามือเขาว่างๆสุดละ
ทอดไข่ไหมลูกมันมีแต่อันนี้เด้นี่
อ๋อเรามาแล้วจะไปอันนั้น
เอา ได้เนี่ยเขากับไปสอนแล้วคำจังไปอุดรก็ได้
เอาเขาไม่ได้ไปน้ำเพิ่นสิ
บ่ลีก็ไปรถเขาผิดแล้วเนาะ
เพิ่นไปสอนไป ส่วนนี้ไปสอนอะไรส่วนนี้ไปนำ
ฮะ เออมันก็ไปรถเขาผิดแล้ว
เอาแม่น้ำมันทั้งหมดเตียง
เอาใช่ไหมลูก เรามีสำนันแหละทอดอะไรอยู่หรอก
ไข่ดาวก็ไข่เจียว อัน เออพอดีฉันไปแอดเป็น ยำเพิ่ม
จะไปเบิ่งเสียงอีสาน ค่ะ ขอมีดหน่อย ไปดูเสียงอีสาน ตอนเย็น ไปส่งพอแหลมน้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อ กับแม่ปวงกับน้องลูก
มาค่ะ
ทำไข่อะไรนั่นไม่ไม่ใส่หอมเหรอ
ไม่ไม่ต้องพี่มาใส่กันเลย
นี่ไง
โอ้ยพี่กับผม อาชาโคไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไหม้หรอ
ไม่ไม่นะ
ก็สั่งไม่ไหม้ไม่ใช่หรอกค่ะแม่พับให้แล้วไงคะ บอกว่าไม่ไหม้แม่ค่ะก็ไม่ไหม้
โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ
แล้วก็ถ้วยน่ารักน่ารัก
ป่นปลาทูเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกัน มาจากกาฬสินธุ์แล้วสิพาเด็กน้อยไปสอนสอนแมงป่องแปง ได้ยังก็เอาแมงเอียดแมงยังก็เอาเบิดแมง อ่าละงงละงำแมงจัดเตา แมงกีซอน เสร็จแล้ว แล้วไปหนูมากินข้าวก่อนจะไปเฮ็ดอย่างนั้นบัดนี้
เอาลวกผักนี่เด็
เอาเรียกว่าโดนหลายมันบ่กรอบ กินข้าวกันนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ แม่ลาอีกวันที่ยี่สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ เอาเข้ามา
ค่ะ
มากิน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  สั่งเห็นยังมีมีมีรอผู้เดินอยู่ด้วยเด็กน้อย
เราเองเขามานอนเป่าเฮียนได้เนาะนี่ มัน
เมื่อคืนจะเป็นกูวาน อีลูป อย่ามึงจักรยานผู้ใดมึงมาจอดไว้ไปเบิ่งที่แน่กูยันมันกูวานสิ
อืม แต่ว่าคือสิแบบอ๋อพ่อพี่ยังหรอแม่ ยังคอยนี่ละ ไปโลดพ่อไม่ยังแบบคือว่าแล้ว ค่ะพี่น้องค่ะ
ป้าสุดสวย มันก็หนาวเลย วันนี้เรามีเมนูอะไร
ไข่ไม่ไหม้ค่ะ
ป่นปลาทู
อืม
ทอดไข่เจียว สองอย่างก็พอแล้วอิ่มแล้ว เนาะ
ค่ะ ไม่เห็นแม่เลยนะ
มันเบอร์ผู้ใดโทรมากก็ได้เดี๋ยวโทรกลับอยู่
ไม่เห็นแม่เลยนะเห็นแต่
เห็น
อ๋อนี่ดิ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ทอดไข่ไม่ไหม้ค่ะ
แล้วก็ป่นปลาทูทะเล ครับพี่น้องแซ่บมาเด้อมาเด้อ
อืมหวาน หวานมา
เราจะไปเบื้อง เอาพวดมาต้มขายเมื่อได้กับเมื่อนั้น อือฮึ เมื่อใดมีตลาดนัดแน่แค่นั้นล่ะ
จานอ่ะ
หมู่บ้านเนี่ยอยู่บน งานกีฬา
อืม อังคาร
อบตบ่
ข้างโรงเรียน อืม อบต วันพุธว่างพฤหัสคุณ ศาลตะปัว
ศาลนั่นศาลปูน
ศาลตะปูตา วันศุกร์อืมก็น่า วันเสาร์ก็แน่ใจ แล้วก็วันอาทิตย์บ่มี
อุ๊ย หมกเขียด อุ่นแล้ว
หมกเขียดพี่น้องคะ
ไม่ใส่บ่ได้เป็นไดกับบ่ไปถอดออก ไปหยุด
ไม่เหรอ
ไม่อันตะก็เจ็ดไหยัง
อืม
เขาใส่แล้วก็บ่ไปถอดออก แล้วก็บ่ค่อยร้องเพลงหยังได้เมื่อคืน หน่อย
น้องเมื่อยบ่ จ้ะ
มื้อนี้จะเอา iPad ไปให้ลูก ลูกชายลูกชายยายป่วงลูกชายแท้ๆอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าเบิ่งแต่รอชมได้ว่าลูกชายยายป่วงเป็นผู้จังใดพี่น้อง คือคือหนังอย่างปัญญาเรียนนู่นแหละ
ปัญญาเจียว
บ่
บักจอบ
บักจอบ แล้วจอบเดี๋ยวนี้รอเด้อใหญ่ขึ้น
อืม
เขามาไม่รู้ ตั้งไว้ยังไก่เถอะ
อืม อืม
มันขึ้นเขาคู่หุงเขาเป็นเละๆ จำเพาะก็เลยเห็ดข้าวต้มเนาะ
เราแบบใส่น้ำหน่อย
อืม
อยากเขาบ่สุก
อืม
เลยพากันเทน้ำลงอีก
มันไม่ได้นะ
ไม่ได้
เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้เลยล่ะ
เขาเช็ด
ฉันใส่ฉันใส่แต่ที่แรกเลยเส้นพอดีแต่ที่แรก
อืม
ฉันเจ้าสิมาเติมสิไม่ได้คือเสียไปเลยล่ะข้าว คนกินพองไห่พี่น้องเป็นหวัด
อ๋อ แสบดังมือขึ้นแสบแสบน้ำอะไรจะมาแสบดัง
เพิ่งน่าจะเล่นพ้นสมโมกันน้อยเนาะแต่บรรยากาศไว้เลยมาขึ้น
เพราะว่า ลำวงขนาดเถอะ
อืม เอาเนี่ยก็ห่วงตัวเบิดนิดนึงว่าสิห่วงไว้พุ่นล่ะเจ้าหมอของเขามันแบบน้อย
อืม
ที่สุกแล้วหรือว่าหันใจเช็ดเต็มหมดเลยค่ะ
จัดไป
หน้าบ้านไม่ใช่จำจะอยู่ถนนเส้นนี้นะเนาะเส้นยุคห่างกันขายรถมอเตอร์ไซค์มันก็ตรงมัน
แมน
นี่หน้าบ้านเราจะอยู่ รถขายในซอยก็มีคนซื้อรถกินเปลี่ยน
มี
ไปย่างไปกาฬสินธุ์
มีไหมนะ
แม่
จ้า
มาพี่
ไปเมื่อไรกาฬสินธุ์น่ะ
มึงขอเรากลับไป
ครับ
ไม่ไปเห็นน้ำบ้า
ไปไหนมันเป็นเมียเฮี้ยนนี่เขาอยู่
โอ้โอ้โอ้ลืมลืมเป็นเป็นเมียนั่นในลูกสาวไง
นี่เลย
ลืมลืม
ไม่กินข้าว
เอากินกิน เดี๋ยวพูดยังไง
ปนปลาทู
ปลาทู
นั่นว่าแล้วไปกินนานเดี๋ยวเขาก็กินคือกันหรอวะ
เอ้า อันนี้ปนแม่นแม่กินกีเนาะ
เอาแม่ปีว่าทุ่มอันแม่
กินแค่บักคำหวานเนาะ
อะไรเว้ยได้เลิกหลอนดอกหลอนค่าตัดสูตรอยู่
อืมเดี๋ยว
นะ
รวบยอแม่ใส่ก่อน
ว่า
ก็บอกกรอบมาเห็นไหม
อืมไส้ประกอบลืมข้าว
มี
อืม เจ้าของบอกกรอบมาจนคือพ่อ
เออ
เขาจะบอกกรอบบ่ลนใส่หัวก็น้องจนคือได้
อันเล็กน้อยมันไปใส่หวานว่าบอกอุ้ยไปเก็บบอกพวกหมูไปเก็บแต่แค่คงปุ๋ยมันก็ว่าเก็บมาในลูกกัน
อืม เห็นบ่จองปิดไหม
ยังแล้ว ใส่สองกินไว้แหละ
อุ้ยประกอบขึ้นมา
ตรงนี้ก็ยัง
เรียนดูดอก
เอามีดบ้า
บีบเลย
นี่ไงเมฆอ่ะ
เหรอ แซ่บ
นี่ปีนี้เอาสิ
แม่คิดตอนมีมีมีคนอยากได้ปุ๋ยบ่
ปุ๋ยยัง
ปุ๋ยยังก่อนนี่แม่
มรกตตารุ่งอรุณ
อืม
หลังขาเขาลงหมดเนาะ
อ๋อ เส้นเอาติดจังหวางสั่น
จากเราบ่จังเจ้า สอบเป็นไหนนี่สอบเป็นไหน
ร้านค้ามองใด
ร้านปลาใสกับลุงร้านแป้งเป็ดกับลุงร้านนั่นกับลุง
สิขายให้สอบละเจ็ดร้อย
มันเกิดราคาเดียวกันล่ะ
อันมันเจ็ดร้อยกว่าดิ
เจ็ดร้อยห้าสิบแปด
เอออันนี้เอาเจ็ดร้อยทวน
อืม
คือเขาได้รางวัลเมื่อคืนเนี่ยอยู่แมวล่าแม่กับและการแมวล่าเขาตอบได้ปุ๋ยหาสอบ เขาก็เลยให้พวงเป็นคนจัดการให้ขายแล้วโอนเงินให้เขาคือเขามาเอาบ่ได้
เขามาเอาอะไร
อืมมันอยู่ไกล
มันเป็นไผมาเอิ่นหา มันอีปากไปแหลกมัน
นะ
ครับ ว้ามาเดี๋ยวมาดู มาตรงนี้
คนบีซีบ้านแพงแล้วนี่
เอาเนี่ย
อืม คนบีซีบ้านแพง มันแต่คนมาหา
เอาพี่น้องทีมนี้ไว้ทำเนียก่อนเดี๋ยวไปเบิ้ง ครับไปเบิ้งคลิปต่อไป ไอ้ยายป้อมมาบ้านลูกใต้หรอกเดี๋ยวท้ายคลิปให้เบิ้งเนาะ
เจ้าของก็ซื้อไว้ด้วย
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
วาง เจ้าของ